กูอยากได้อ่ะ
แล้วก็ซื้อสี่เท่าไหร่
น่ารักจัง ดูดิ
มันมันติดป้ายไหม
เอาดีกว่า เอาวันนี้ อุ้ยแต่มีครบทุกคนเลย
ดูเอาดูเอาเธอ
อุ้ยเอาไว้ดีกว่า
บอกเธอดูซิเนสโกะน่ารักอ่ะ
นะ
คืออะไรสติกเกอร์เหรอ
สติกเกอร์แปะเหรอ
มันน่าจะก็มันเป็นสติกเกอร์ปะ
ไม่รู้แต่มันมีครบทุกตัวก็เลยเอา กลับบ้านกับแม่ละกันนะ
สรุปมาได้ซื้อแทนคนอื่น
กลับบ้านกับแม่
ซื้อมาเราได้ซื้อแทนคนอื่น นี่ไงการ์ตูน ใช่
โนสุเกะก็น่ารัก
อันนี้มันเป็นภาพ
หน้ามันหน้ามันแบบว่ามันเขี้ยวอะวะ อุ้ยเอาวันเนี้ย
อะไรเธอ
อันนี้คืออันไหนนี่
นี่ไงแถวนี้ไง ร้อยห้าสิบ
แต่เอาไปสุ่มเนี่ยไหมไปถ่ายคลิปสุ่มดู แต่อยากได้เนี่ย ฮะ
นี่ไงทุกตัว
เออเนี่ย
อันนี้ก็น่ารักเห็นไหม
สุ่มเหรอ
เนี่ย นี่มีเทนทันจิโร่กับเนสโกะด้วย
เออ
อ๋ออันนี้แบบพี่น้องกัน
อันนี้อะไรเท่าไหร่
นี่เธอนี่นะ อันนี้ต้องสุ่มแบบได้ทุกตัว เฮ้ยทำไมทำไมไม่มีลายนี้อะ
นี่มันตัวเล็กจังวะ อันนี้อะไรเท่าไหร่
คนเล็กเลย ร้อยเก้าเอ้ยร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวก่อนฉันจะสุ่มนะ
ตัวเล็กมาก
ฉันจะหยิบ เพียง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 
เฮ้ยเฮ้ยเธอแป๊บนึงนะอันเดียวกันปะ ใช่ อ๋อมัน
ไม่ อันนี้อีกแบบหนึ่งอันนี้สองลายนี้
เหมือนกัน เหมือนกัน
ขอให้ได้นะเอาเพียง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 หนึ่ง เพียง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 สอง โอเค
แวดนรก
เสื้อน่ารักอ่ะ โอ้ย น่ารักจัง
น่าไอเคียวจิโร่น่า นี่ไงตัวนั้น
มีแบบ
อ๋อว่าจะถ่าย
โห ดูดิ
ป้ายสวยอยู่นะ
สวยนะ
ป้ายนั่นไงป้ายมึงป้ายอะไรหรอมึงไปดูสิ
เออ เหมือนแฟ้มอะ
เออแฟ้มหรือป้าย ใช่
แฟ้ม
ไม่ใช่ป้าย ก็บอกแล้วป้ายอะไรก็ถึงถาม
มีหลายลายนะ
ก็มีทุกตัวนั่นแหละ อันนี้คืออะไรอะกล่องดินสอแน่เลย
เออ หุยอันนี้เลิศ ไม่น่ามีไอ้เฮียนี่
อันนี้มันเป็นป้ายหรือแฟ้ม
อันนี้เป็นไม่
ป้าย
อันนี้เป็นแผ่น
โปสเตอร์
เป็นแผ่น
แต่ก็ไม่ไม่อยากมีไอ้เฮียนี่ <laughs> ไม่ชอบมัน
ใช่ไหน
เอาก็มันของเรื่องนี้ไง
อุ้ยอันนี้น่ารัก
มันอะไรแฟ้ม
เออ เหลืออันเดียวด้วย
ไม่แฟ้มเหรอ
แฟ้มน่าจะแฟ้มใช่ปะ
มันคือแฟ้มอืม
หุยอยากได้อ่ะ
แล้วก็ซื้อสีเท่าไหร่
น่ารักจัง ดูดิ
มันมันติดป้ายไหม
เอาดีกว่า เอาอันนี้ แฟ้มเหรอ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไร แต่มันน่ารักก็เหลืออันสุดท้ายด้วย
ไม่รู้
โอ้ยสมุด
กระเป๋า
เธอมันสวยๆเยอะมาก
กระเป๋า
ขอฝากถือแป๊บนึง
นี่อะไร
นี่ไงแฟ้ม
อันนี้มันเป็นอะไรมันเป็นสติกเกอร์เหรอหรือว่ายังไง
น่าจะใช่นะ
เหลืออันเดียวด้วย
หรอ
<laughs> ไม่รู้ก็มันมีอันเดียวอ่ะ ก็ดูดิมันมีอันเดียว
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้มันคือสติกเกอร์แปะหรือเปล่า
ฉันไม่ชอบอันนี้ อุ้ยแต่มีครบทุกคนเลย
ดูเอาดูเอาเธอ
อุ้ยเอาไว้ดีกว่า
เอา
มันหมดแล้วอะ
นี่อย่างเงี้ยสวยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าไปได้ใน
เออ แป๊บนึง เดี๋ยวดูสมุดก่อน
หนึ่งของตัวนี้เนี่ยโอเคที่หลัง
อุ้ยอันเนี้ยน่ารักเนาะ
นี่นี่เด็กนี่น่ารักมาก
บอกเจ๊ดิเจ๊เนสโกะน่ารักอ่ะ <laughs> คืออะไรสติกเกอร์เหรอ
ไง สติกเกอร์แปะเหรอ
มันน่าจะก็มันเป็นสติกเกอร์วะ
ไม่รู้แต่มันมีครบทุกตัวก็เลยเอา อุ้ยเธอน้องเนซึโกะ
อันนี้มันมันคืออะไรอ่ะ มันคือดาบอันเนี้ยแต่เนี้ยไม่รู้อะไร
ไม่รู้มึง เออ คือแม่งไม่มีที่จะเก็บ อ้าว
ว่าเจ๊เจ๊ดู
น่ารักจัง อิโนสุเกะก็น่ารัก
อืม เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เท่าไหร่
นี่ไงราคาสี่ร้อย
นี่ไงตอน มานี่ไงตอนเป็นเด็ก
เออ
ใช่
น่ารักอ่ะ
สี่ร้อย
เอาไว้กอด มันก็บาทแล้วเนี่ย อิโนสุเกะก็น่ารัก กลับบ้านกับแม่ละกันนะ
สรุปมาได้ซื้อแทนคนอื่น
กลับบ้านกับแม่
ซื้อมาเราได้ซื้อแทนคนอื่น นี่ไงการ์ตูน ใช่
อิโนสุเกะก็น่ารัก
อันนี้มันเป็นภาพสีหรือภาพหมึกภาพหมึก
มีหมวกด้วยอ่ะ หน้ามันหน้ามันแบบว่ามันเขี้ยวอ่ะวะ อุ้ยเอาวันเนี้ย
อะไรเธอ
อันนี้คืออันไหน
นี่ไงแถวนี้ไง ร้อยห้าสิบ
แต่เอาไปสุ่มได้ไหมไปถ่ายคลิปสุ่มดู แต่อยากได้เนี่ยฮะ
นี่ไงทุกตัว
เออเนี่ย
อันนี้ก็น่ารักเห็นไหม
สุ่มเหรอ
เนี่ย นี่มีเทนทันจิโร่กับเนสโกะด้วย
เออ
อ๋ออันนี้แบบพี่น้องกัน
อันนี้อะไรเท่าไหร่
นี่เธอนี้นะ อันนี้ต้องสุ่มแบบได้ทุกตัว เฮ้ยทำไมทำไมไม่มีลายนี้อะ
นี่มันตัวเล็กจังวะ
อันนี้อะไรเท่าไหร่
คนเล็กเลย
ร้อยเก้าเอ้ยร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวก่อนฉันจะสุ่มนะ
ตัวเล็กมาก
ฉันจะหยิบเพียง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 
เฮ้ยเฮ้ยเธอแป๊บนึงนะอันเดียวกันปะ ใช่ อ๋อมัน
ไม่อันนี้อีกแบบหนึ่งอันนี้สองลายนี้
เหมือนกัน เหมือนกัน
ขอให้ได้นะเอาเพียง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 หนึ่ง
สุ่ม
เพียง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 สอง โอเค
อันนี้ดีกว่า
พันสาม
แล้วมาดูอันอื่น
เอาอะไรดีวะ ชอบเป็นจีบี
ดีดี
โอ้ยก็บอก
มันต้องขายเท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ ครบ
สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ
พอดีครบทุกคน
เกินพันห้าแล้วนะ
เกินไปหน่อย เออนี่วันห้า โอ้ยเลิศเลิศเลย
โอเค สีสวย
สีสวยอะตกลงฉันหมดไปพันเก้างงง
<laughs> ฉันต้องไปซื้อ จริงเนาะ
อันนี้ของเรา เอาของของเขา ของเขา
ใช่
ค่ะ สองรายการ
อย่างเงี้ยเขาเรียกสุ่มอันนั้นน่ะไม่ใช่สุ่ม
เออ
ก็ยังพูดว่าสุ่ม
ค่ะ ว้าย
มามีแค่นี้เขาพูดอยู่ว่าทำไมหอหลัก ไม่มีอะไรสักตัวแต่ว่ามีไอมิเซ่นี่มา
แล้ว อิโนชิเกะอิโนชิเกะอิโนชิเกะ ค่ะ ค่ะ อ่ะ มาแล้วเรียบร้อย ไป ลองแก้ว
หยิบไปลูก
ไป
มา โอ้ย
อันนี้สุ่มจริงว่าจะเปิดได้ได้ไหม
ชิมเออ เดี๋ยวค่อยแกะนะ ถ่ายอยู่เหรอ
เจ๊โมเอาใส่ในนี้นะ
เออมันถ่ายอยู่
โอเค อันนี้ อิโนสุเกะ อิโนสุเกะ อิโนสุเกะ
น้ำ
โคโค่มิล
คนก่อนจิ้มจิ้มจิ้ม
มันคนไม่ได้ หืม มิ้นท์เลยอ่ะ มิ้นท์แบบมิ้นท์ มิ้นท์ไง
เอออ่ะ ก็ให้โมชิมเดี๋ยวจะนี่
อันนี้เอาใส่นี่นะ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดดู
มันจะเปิดเลยเหรอ
แป๊บนึง เอาเอาโมมึงชิมแล้วจะได้อัดไปทางนี้ด้วย
ก่อน
อ่ะ เดี๋ยว
คนไม่ได้
มิ้นท์ มิ้นท์
แสดงว่าแรงมิ้นแรง
มิ้นท์
อืม
มิ้นท์
เหมือนลูกอมเลยอ่ะ
เออ ก็มิ้นท์นะ มิ้นท์
อ่ะ เดี๋ยวจะหันมาให้รีวิวตัวนี้ต่อนะจ๊ะ
อ่ะ โอเค เอาไรกว่าไม่ดูดเหรอ
เอาเลย อ่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ทันจิโร่ อันนี้อะไรนะ
เสี่ยวหก
ชาเขียวครับ
อะไรวะ
มัทฉะอะไร
มัทฉะอะไรสักเออ
ไอเริงระบำอะไรไม่รู้อะ
หืม
มันมี
ชาเขียวเลย ไอ้จานอร่อยว่ะ อันนี้โอเค
มันมีขนมอยู่ข้างล่าง
ใช่
อืม
แต่เจ๊ก็ตักไม่ถึงหรอกค่อยกินทีหลัง
อันเนี้ย ไอ้แม่งเป็นการรีวิวที่ลำบากลำบนกันมาก
<laughs> อืม
อ๋อให้ชิมใช่ไหม
อาจจะจะอัดไง
อืม
ใช่ไหม
อ่า
เหมือนอารมณ์เหมือนผงชาเขียวแท้
อืม
อืม
อร่อยนะ
อ่า
ไม่ได้ขี้หมู
อร่อยแต่ว่ามัน
ใช่ไหม
ขี้หมาขี้กาขี้ไก่
มันมันมันมีนมนมอยู่
เออ
มาเดี๋ยวแป๊บนึงให้กวากิน
ไม่อ้าวฉันจะให้เธอถ่ายนี่อยู่นั่นน่ะ
แป๊บนึงโอ้ไอ้เหี้ย
ไม่
เฮ้ยจะเต็มแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ
แต่อร่อยนะ อร่อยอยู่
อร่อยอันเนี้ยได้อยู่
อืม ได้อยู่ แต่ฉันไม่ชอบกินชาเขียวอ่ะ
อืม โอเค
มันก็ชาเขียวแบบเขียวกึกๆเลยอะ
เออ
แต่ว่ามันก็ติดหวานไปปลายๆนะเธอเนาะกับช็อกโกแลต
อืม
มันก็เข้า
จริงๆอยากลองชิมของเนซึโกะ
อืม
แต่กินไม่ไหวละ
มิ้น
มิ้น
เคยกินลูกอมมิน
เหรอ
น่ะ
ไหม
ใช่ไง
คำเดียวกันเลยเหมือนลูกอม
พี่บอกมิ้น
มันคือลูกอมรสไมมิ้นที่เป็นเม็ดอะแล้วเป็นน้ำอะ
เออ ใช่
คือใช่เลย
อารมณ์นั้นแหละ
แต่มันก็สดชื่นดีนะ
แต่มันอร่อยนะ ตอนแรกเราคิดว่า
แล้วมัน มันก็เย็นเย็นหวานหวาน
แต่จริงๆอ่ะ ของ ของ ของเนซึโกะก็น่าชิม แต่ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องไปกินข้าว
ๆอืม มันกินไม่ได้
เอาเป็นว่าโอเค แต่ฉันน่ะหมดเงินไป
ใช่
เลยตอนแรกฉันกลับไม่เลยจะเดินเฉย
เยอะเดี๋ยวจะให้ จะให้เจ๊เปิดไอ้ไอ้ที่รองแก้วสุ่ม
ๆเออ มา
สองอัน
ว่า ว่าได้อันไหน โอ้ยลำบากมาก การรีวิวที่ลำบากมาก ไอ้วางค่ะ
เอาไว้ในในถุงดิเอาไว้ในถุงเลย
นี่ได้มาสองอันนะจ๊ะ
Demon Slayer
<laughs> ได้ตัวไหนจ๊ะได้ตัวไหน
อันนี้คือสุ่มใช่ไหม
ใช่สุ่มว่าได้ลายไหนของสัปดาห์นี้มันมีทั้งหมดหกลายว่าถ้ากว่าจะไม่ผิดอ่าทอมโอ้โห
โอบาไน
โอบาไนจ้า
ได้ได้ได้คู่กันไหมไม่จะได้คู่กันไหมจะได้ตัวอื่นหรือจะได้คู่กัน
เออได้คู่กันไหม แอบอันหนึ่งนะ
มิสลิมิสลิ
มิสลิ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 
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ชึบ
ว้า
ใครโอ๊ยอาชญากรของเศรษฐิสึในนิยายเศรษฐิอาชญากรเฮ้ยแต่เขาเป็นเพื่อนรักกัน
เอ้าเขาเป็นเพื่อนรักกันเออเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเลิศเลิศเดี๋ยวไว้ไปสุ่มที่เออที่ห้อง
เขาจะไปสุ่มอีก อืม
เพราะเดี๋ยวจะไปกินแจ่วฮอนเดี๋ยวกินขนมก่อนโอเคเดี๋ยวขอนั่งก่อนไปนั่งตรงที่เขานั่งกันได้ไง
หนังมา โอเคเอาปิดคลิปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายของเต็มมือดูดิบ๊ายบาย
โอเคไป
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว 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 ไม่ซื้อ
ฮาดาอันนี้ไปได้มาจากที่วันนี้ไปดูดาบพิฆาตอสูรมาแล้วก็เลยไปเดินชั้นสี่งานที่เขาจัด
ที่ เอ็ม บี เค
ที่ เอ็ม บี เค นี่
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเอาไง
ถูกลิขสิทธิ์หมดเลย
ได้
ตอนแรกจะไปเดินดูเฉยๆสักพักรู้ไหมได้อะไรมาอย่างแรกทาดาเนซึโกะจังน้อยน่ารักอ่ะดูดิ
อืม
คือไม่ไม่ได้คิดว่ามันเหลือใบสุดท้ายหรอกหมายถึงนั่นอะแต่ในเชลฟ์อะมันเหลือของน้องอะสุดท้ายจริงๆอยากได้กระเป๋าผ้าของเซริสึมาด้วยแต่ก็แกเคยเป็นป้ารักพี่เสียดายน้องอะ
อยากได้ไปหมด
คือคืออยากได้หมดทุกใบแล้วก็ไม่อยากเอามาคนเดียวพอเอาเอานี้เอาเนซึโกะมาใช่ไหมปึ๊บสิ่งที่ตอนเดินแล้วเอาต่อมาคือนี่มันคืออะไรอะเอาไว้ทำอะไรไม่รู้แต่น่ารักมากดูอิโนซึเกะทันจิโร่นี่ <laughs> คินเซสึมันน่ารักนี่ก็เลยได้มาคู่กันต่อมาอันเนี้ยคือจะแบบว่าซื้อให้มันถึงตามกำหนดนะเดี๋ยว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 ไปตืด
แก้วน้ำ พันห้า อุ้ย
เปิดตืดเปล่าไม่เป็นไรพันห้าเออเดี๋ยวไปตืดออกไม่เป็นไรอันนี้สี่ร้อยอันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวไปตืดออกสองร้อยอันนี้แก้วน้ำ
อีกแล้ว เออ สองร้อยป่ะ
สามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวไปเติร์ดออกเอาไม่เป็นไร
เปิดดูเปิดเปิดเปิดดีๆเปิดอันนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนเอาให้กว่าเปิดดีกว่าเดี๋ยวพัง
ตรงนี้
แต่เนี้ยได้กินแน่
อืม
รู้ไหมฉันเป็นคนที่ซื้อแก้วพวกนี้เยอะที่สุดอะ
อืม
แก้วน้องช้างที่ไปช่วยเขาอะ ฉันก็ซื้อมา ใบราคาเท่ากันเลย
อืม
มึงแบบเดียวกันด้วย
เอ๊ะ
น่ารักน่ารักปะ
ตุ่น
เนี่ยคือชอบแบบนี้ มีน้องมุยด้วยที่เห็นน้องมุยอิโนสุเกะมิซึริฉันก็ชอบเนซุโกะจังทันจิโร่เซสึ น่ารัก
นี่น่าจะเป็นภาคไอ้นี่ไง
เนี่ย
ไอ้คำสั่งสอนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้
มันเป็นมันเป็นมันเป็นพิมพ์พิมพ์นูนนิดนึงนะทุกคน
ไอ้อะไรนะ
เออ ก็มีหลอด
ไอ้
ขึ้นมานี่
หมู่บ้านดาบอะไรช่างตีดาบ
ก็หลอด
หลอดพลาสติก
อะน่าจะเป็นภาคนั้นอะ
อ่าฮะ
อืม
น่าจะเป็นไอ้ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบปะ
หรอเสสือไม่อยู่นะ
ไม่รู้เลยก็ ไอ้นี่อยู่กับไอ้นี่ไง อันนี้มันโผล่มาแค่ช่วงแรกๆหรือเปล่า
เออก็หายไปทั้งคู่
ใช่ไง
แต่โอเคน่ารัก เดี๋ยวเนี้ยได้กินทุกวัน แน่ๆ สติกเกอร์ อันนี้ อันนี้สองสามเก้า
ใช่
ที่เอาเพราะว่าเหลืออันเดียวในเชลฟ์แล้วก็มีครบทุกคน
อีกแล้วอันเดียวอีกแล้ว
นี่เขาคิดนานเลยเนี่ยหาไม่เจอราคาเท่าไหร่
เออคิดนานมากอันเนี้ย
เหมือนแบบว่ามันไม่เหลือแล้วไงเออ
มันไม่ไม่มันไม่เหลือแล้วอะเลือกจริง
แต่ไม่รู้ว่าเนื่องจากอะไรน่าจะเป็นสติกเกอร์แปะป่ะ
เนี่ยเราอยู่อยู่ครบเลยอะ เห็นปะ ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรบ้างอะ
มีสติกเกอร์ไง
สติกเกอร์
อ๋อเอาไว้แปะเหรอเป็นสมุดเหรอ
ใช่ นี่น่าจะนี่อ่ะ
ไม่โมว่ามันน่าจะแปะเป็นทางหรือเปล่าที่เลขติดอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้นะ
อันนี้ก็คือครบทุกคนเลยปะใช่ไหม
น่าจะต้องแกะดูอะลองแกะดูดิ
เสาหลักครบ
ใช่ปะ
อันนี้ครบน่าจะครบ
เออมันเหลืออันเดียวเนาะที่โมโมบอกพี่ว่าเจ๊มันเหลืออันเดียวฉันลังเลลังเลมันคืออะไรคืออยากรู้มันคืออะไร
ใช่เหลือเลย
น่าจะเป็นสติกเกอร์เปล่า
เออแต่เลิศอะ
ใช่น่าจะเป็นสติกเกอร์
น่าจะแปะตามใบแบบว่าเลขอะแล้วก็เรียงเรียงเรียงกลมๆตามอะ
เออ
อืม
อันนี้อันนี้ ก็คือจะต้องเอาให้มันถึงอะก็เลยเอามาเป็นที่ห้อยกระเป๋าเออ
อืม เหมือนพวงกุญแจอะ พวงกุญแจ
เอาไว้ห้อยกระเป๋า
อืม
นี่ภาคล่าสุดไงภาคล่าสุด
ใช่ ภาครวม จริงๆควรมาติดกระเป๋าที่มันเป็นแบบ อยากให้กระเป๋ามันมีลายเป็นรวมทุกคนนะมันไม่มี
มันเป็นเดี่ยวเดียว
รักพี่เสียดายน้องมันเป็นเดี่ยวๆแต่จริงๆกระเป๋าเซเสือน่ารักนะหน้าหน้าน้องมันกวนๆดีแล้วก็อันนี้สุ่มเว้ย
เดี๋ยวนี่สองอันนี้สองอันเอาอันนั้นวางไปก่อน
อันนี้คืออะไรอ๋อ
อ๋อที่กด
นี่ไง
อันนี้แกะแล้ว
แล้วเอออันนั้นอันอันเอาออกมาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะสุ่ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอันนี้เอาออกมาเดี๋ยวอันนี้แกะให้ดูได้เลย
นี่นะ
แผ่นรอง
อันนี้คือลายที่เจ๊เจ๊เขาอยากได้
ใช่
แล้วเขาก็เลยต้องมาสุ่ม
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลายอะไร
อันนี้ได้ ไอที่ซื้อน้ำ
โอบาไนที่รองแผ่นเอ้ยไม่ใช่แผ่นรองแก้ว
ได้โอบาไน แผ่นรองแก้ว
ที่รองแผ่น
สรุปสุดท้ายก็ไม่ได้ลองหรอกแก้วอะเสียดายของ
ไม่เขาก็เก็บเป็นกระดาษไง
โมหยิบกระเป๋าพี่ให้หน่อยดิพี่จะหยิบไอ
เปล่านะ
อืม
แล้วก็นี่ ซาเนมิ
ซาเนมิ
ได้บ่อยเหลือเกิน
<laughs> บอกว่าถ้าได้อีกก็ไปเป็นเมนมันเลยนะ
คู่แท้ เป็นสเปคผู้ชายสมัยเด็กฉันเนี่ยอีกแหละ
จะเดือนนะ
อันนี้คือที่แย่งชิงกับกวามาแล้วคือ ไม่มีใครได้อีกแล้วในรอบที่เราดูอะงงมาก
ไปรอบแรกนะจ๊ะ ไปรอบเดียว
เออทำไมถึงไม่มีอ่ะทุกคน
เออ นี่
จริง ๆ เขามีแจกเยอะนะ แต่ที่นี่ไม่มีอ่ะเขามีแค่ใบเดียวกลายเป็นว่ามีเซนามิหมดเลยอ่ะ
เออ กลายเป็นว่า มันจะเป็น มันจะเป็นอาทิตย์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ กลายเป็นว่าเขาบอก เขาบอกว่าสุ่มพอพอเสร็จแล้วสุ่มไม่มีเลยทุกคน
ไว้ เออเหมือนมันน้อยอ่ะเออ
มีแต่อันนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มี
อีกคนนึง <laughs> คือคือแบบไปถามเขาเพราะว่าอยากได้อันนี้เราดูสามคนใช่ไหมล่ะมันเป็นสุ่ม
พาคนไปแลกก็ไม่ได้ อืม
แล้วกลายเป็นว่าเป็นเกนยะกับซานิมิทั้งสองอันเลยอะไรเงี้ยแล้วมีอันนี้อันเดียว
อืม อืม แล้วก็พาคนไปแลกก็เป็นเซนเซนามิเกนยะหมดเลย
เออก็คือหมดแล้ว
อันนี้ไม่มีทั้งที่เพิ่งวันที่สองเองนะ
เราอ่ะน่าจะเป็น
เราไปคนแรก
เราเข้ามาตั้งแต่คนแรกเลย
ใช่
เออก็ก็
คนแรกแต่ไม่มีแล้วไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มี
ก็เนี่ย เท่ากับว่าฉันนะเพิ่งมาตามดาบพิฆาตอสูรตอนอายุสามสิบสามปี นี่คือเป็นของสะสมฉัน ในดาบพิฆาตอสูรอย่างแรก
อืม
อันนี้ก็เป็นตอนกินน้ำที่แปะมากับหลอด อิโนสุเกะ แล้วก็มีทันจิโร่ เก็บหมด
แล้วก็อันนี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้คือใบเสร็จใช่ไหม แล้วก็นี่ได้ของแถมมา
ต้องซื้อครบพันห้านะทุกคนถึงจะได้ได้ฟรีได้เป็นแฟ้มสองแผ่น
เออ มันสองลายประกบกันใช่ไหม
สองลายสองลาย
สองลายสองแฟ้มเหรอ
สองอันอะ
อ๋อสองอัน
สองอันอะ
เป็นน่าจะเป็นใบมากกว่า
เออ อันนี้ลาย นี่ ก็ลาย
สวยนะทุกคนคมชัด
เนี่ยชอบ มันคือมันครบอะ
มันคมมันชัด
มันครบมันคม
อืม
นี่ก็คือไปนับอะเดินนับอะอะลุ้นมาก คืออยากได้
นี่
ลายไหนนะ ที่พี่บอกว่า
ไม่เธอดู ไม่ในนี้ไม่มี
อ๋อไม่มี
คือไม่มีในรูป
อยากได้เป็น
หรือหรือว่ามันคืออันที่ว่างหรือเปล่า อันที่เธออยากได้อะ
มันใช่ไหมเนี่ย
คือคือไม่ไม่ไม่คืออันนี้อะที่มันว่างหรือเปล่า
อ๋อ
ก็มันมีแค่อันนี้แหละกลมๆอ่ะ
อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ รุ่นรุ่นพรีเมียมอะไรเงี้ย
เออจะลุ้นแล้วนะทุกคน
อืม
หรือไปเปิดอีกคลิปนึงดีกว่า มาลุ้นกันซองนี้จ้ะ
<laughs>
กดหยุดดิท่าดามา
ต่อ
ต่อ เดี๋ยวจะมาสุ่มแล้วพี่ตื่นเต้นว่ะ อยากได้เป็นเป็นอะไรนะ
สองอัน
มิซึริกับอิซึโกะจัง เป็นเหมือนแนวรูปๆหัวปะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ถ่ายคลิปมาอยู่
อืม
แกะแล้วนะ อันนี้คือหลับตาหยิบเลยอะเฮ้ยลุ้นว่ะ แกะยังไง
ก็แกะสี่กระดาษ
อ๋อมันเป็นพวงกุญแจ
เอาก็ใช่ไง
อุ้ยกูแกะออกมาไม่สวยงาม
โอ้ไม่เป็นไรหรอกซอง
อ๋อมันติดสกอตเทป
เออ นี่ต้องแกะดีๆนะคะ
ค่อยๆแกะ
ไม่จำเป็นต้องฉีกเละเทะนะคะ นี่คือคนใจร้อนแล้วให้มาแกะอย่างนี้ ปกติให้เป็นอันอื่นนะ ฉันฉีกพังไปเลย
รุ่นเองค่ะ
ฉีกได้ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เอาออกมาจากซองอยู่แล้ว
ฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย มันเป็นตอนแก่ หนึ่ง สอง สาม ว้าย
อุ้ย
อ๋อ เฮ้ยแต่โอเคอยู่
ไหนหันมาเอาก็อย่างน้อย
นางเอกกับพระเอก
ทันจิโร่เนซึโกะ
ก็มีน้องนะ
เน
อย่างน้อยก็มีน้องนะ
เออ นั่นก็มีน้อง
ดูหน่อย
ไหนดูข้างหลัง ดูข้างหลังมันเป็นภาพด้านหลังปะ
อ๋อ
ไม่
อ๋อเป็นภาพด้านเดียว
อ๋อ
มีหัวหิ้วกุญแจไหม
ไม่มีอ่ะ
เอ้าทำไมมีแค่กลมๆ ปกติมันต้องมีหัวหิ้วกุญแจป่ะ
เออ อ๋อมีมีมี
โอ้เธอ
<laughs> อ๋อ
<laughs> สมเป็นฉัน
หัวหิ้วกุญแจ
เกือบแล้วนะเกือบทิ้งแล้วนะเกือบแล้วนะ
น่ารักอยู่ อุ้ย
อ่ะดูอีกอันนึง
เดี๋ยวไม่ใช่ได้ซ้ำกันนะ
มันเป็นตัวพรีเมียมเหรอ
<laughs> ไม่ ก็มันไม่มีรูปในไลน์ไง
ใช่ไหมมันคือเหมือน
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยนึกถึงพี่น้อยหนึ่งเลย ถ้าเป็นพี่น้อยหนึ่งกับพี่นุ่นเขาคงจับได้เลยอะ ฉันอยากรู้จักกับเขาตอนเนี้ย
<laughs> ไม่เพราะเพราะว่ามันมันมีแค่กลมนี้ไง แต่ว่ามันมันก็มีลาย
เอ้าแต่ทำไมรูปแบบนี้ไม่เหมือนกันวะ
ไม่รู้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
หรอ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็มีแค่อันนั้นแหละ
อะไร โอ๊ย
ว่าเหมือนที่กูพูดไหมฮะ
มีตั้งหลายอัน
ว่า
จับได้อันนี้ <laughs> มีตั้งหลายอัน
ว่าเหมือนที่กูพูดใช่ไหมไม่ได้ซ้ำกันนะ
จับได้อันนี้เออ
อะไรวะเออ
ไม่พูดไม่ทันขาดคำไม่ได้ซ้ำกันนะเจ๊
อ๋อ
มีตั้งหลายอันจับได้อันนี้
มือไม่โป้งมากเลย ลายเดียวกันคนหาอะไร
<laughs> นี่ดูนะสองอัน
หิ้วไปเลยสองอัน
<laughs>
อะไรวะ
เนี่ยลายมันมีตั้งเยอะดูสิทำไม <laughs> เนี่ยเนี่ยทุกคนดูนะอันนี้คือลายที่มันมีทั้งหมดที่ต้องสุ่มอ่ะ
อะไรวะ ทำไมฉันได้อันเดียวกัน
ก็เธอเลือกเองเด้
ฉันหลับตาหยิบเลยนะ แล้วซองไม่มีเป็นสิบยี่สิบอัน
<laughs>
กูหยิบได้ซ้ำกัน
เออ เออ <laughs>
โอ้ยอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรก็ชอบ ก็ฉันก็เป็นเมน
เก็บไว้ เก็บไว้ เออ
ห้อยแม่งสองตัวไปเลย
อืม <chuckles>
โอ้ย นี่ดีไม่เอาอีกอันหนึ่ง ซ้ำ
เอาอาจจะไม่ซ้ำก็ได้อีกอันหนึ่งอ่ะ
กูอยากได้มิซุริ อันนั้นน่ารักมากเลยรู้ปะ
เธอเธอต้องมีตาเทพอะไรอย่างนั้นอ่ะ มองทะลุซอง
นี่ไง
สรุปสรุปสุดท้ายทั้งแถบที่หยิบอ่ะอันนี้หมดเลย
<laughs>
อะไรวะ มันมีหลายอันกูหยิบอันเดียวกันได้ไงวะ มีตั้งหลายลาย
ไม่รู้อะ ใช่ มันมีข้างหน้าปกมาหลายลายไง มันก็ต้องสุ่มไง
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ขอจบ
มันน่าจะสุ่มอ่ะ ดูดิ
ขอจบการรีวิวเท่านี้อารมณ์เสีย
ใช่ไหม เออ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
อะไร อืม